ถนนวงแหวนนั่นรอบใน เส้น เส้นไปเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ค่ะตอนนี้ใกล้ใกล้เรือนจำมาได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะนี่ นี่จักหน่อยมองนี้ก็จะเป็นอันจะเป็นไฟแดงนะคะ เพิ่นจะมาติดไฟแดง น่าจะ อีกบ่โดนหรอกค่ะพี่น้องนี่ นี่โอ้เห็นวิวงามก็เลยจอดรถนี่แหละ จอดถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ อืมเบิ่งเด้ พระอาทิตย์กำลังจะโพล้เพล้ห้าโมงกว่าๆนะคะห้าโมงเย็นกว่า ค่ะ นี่ก็สิเป็นไฟแดงนี่ละพี่น้องโอ้เฮาก็สิ ทางนี้ก็จะเป็น มันจะลัดไปทางโรงพยาบาลอ่าธนบุรีกรุงเทพธนบุรีได้ค่ะพี่น้องทะลุไปพูน อ้อมไปทาง ทางแมคโครไหลนั่นนะคะ วงแหวนรอบในนะคะจังหวัดร้อยเอ็ด เรามารีวิวให้เบิ่ง <laughs> ก็เจ้าก็สิว่าอิหยังล่ะเนาะบาดที่นี่หุ่นรถแล่นไล่ไล่อยู่พี่น้องอืม ค่ะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ตะกี้ก็อยากถ่ายอยู่ตอนตอนมันก่อสร้างเนาะรถมันหลาย รถมันหลายมันเสียงดัง ก็เลยอั่น เออ มื้อนี้มีโอกาสจักหน่อย เอา ดูบรรยากาศท้องฟ้า งามเนาะพี่น้อง อืม ฝนสิตกบ่มื้อนี้ คือจะบ่คือดอก มื้อคืนก็ลงน้อยหนึงอยู่ ค่ะ พอได้เบิ่งได้แยงงามอยู่เด้อเนาะพี่น้อง ไอ้จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาก็ได้ พัฒนาไป ใกล้สิแล้วล่ะทางอื่นบ่ได้ขี่ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าก็เอ่อ เที่ยวเส้นนี้อยู่ประจำค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเอ่อ เส้นอื่นก็สิใกล้ใกล้แล้วคือกันล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นยังติดนี่อยู่ เพราะว่าตามตามขอบถนน ตามขอบถนนก็บ่ทันได้เรียบร้อยบ่ทันได้หยังดอกค่ะพี่น้อง สิ้นสิ้นปีนี้ บ่รู้ว่าจะจะจะแล้วเสร็จบ่ แต่ว่าให้คิดคิดไว้แบบไวๆเนาะ อืมเพราะว่าเดือนนี้มันการ มันจะสิ้นเดือนสิงหาแล้วมันจะเข้ากันยาแล้วอีก กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสี่เดือนมันคันแล้วเด้อก็ถือว่าฉลองชัยปีใหม่ใช้ถนนนั่น วงแหวนรอบใน เอ่อจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา อีกเส้นหนึ่งที่ข้อยเที่ยวอยู่ประจำนั่นเพิ่นก็ปิดถนนไว้เด้พี่น้องเส้นนั้นกกยางใหญ่นั่นก็ตั้งแต่เพิ่นปิดถนนเพิ่นจะเฮ็ดไอ้นั่นใหม่ก็ก็บ่เที่ยวเลยก็มาเที่ยวทางอื่นคือกันค่ะ อืม <laughs> เอาคนร้อยเอ็ดเฮามา รีวิวให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องว่าแต่เออถนนบ้านเฮาใกล้สิแล้วแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อเอา อืมวิวสวยๆงามๆค่ะ เอาเบิ่งพระอาทิตย์นำ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะพี่น้อง ค่ะ